สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Panda กับบอร์ดเกมนะครับ นี่ก็คือห้องบอร์ดเกมใหม่ แต่ว่าวันนี้ที่เราจะมารีวิวก็คือ
นี่
โต๊ะบอร์ดเกมของผมนะครับ โต๊ะบอร์ดเกม คือเล่นบอร์ดเกมมาตั้งนาน เพิ่งมีโต๊ะเป็นของตัวเอง แล้วจะมารีวิวว่าไอ้ตัวนี้มันดียังไง มันแบบใช้งานยังไง มันเป็นยังไงบ้าง
อย่างแรกเลยสิ่งที่เด่นที่สุดก็คือไฟค่ะ
ไฟ ตัวไฟนะครับก็จะมีรีโมทมาให้ ซึ่งตัวไฟเนี่ยเหมือนจะเพิ่มเพิ่มราคาจากตัวโต๊ะมาด้วยประมาณ สองถึงสามพัน เนาะ แล้วแต่ว่าเราจะเอาไฟ อาร์ จี บี หรือว่าไฟแค่สีขาวหรือว่าสีเหลืองไอ้สีส้มเนาะ
อ่า
อ่ะซึ่งตัวนี้มันจะดีตรงที่มันจะมีหลายโหมดมาก โหมดสีแดง อ๋อ แต่ว่าไอ้ข้อเสียของไอ้เจ้าไฟเนี่ยก็คือตัวรับสัญญาณมันจะอยู่แค่ฝั่งนู้น เวลาเราจะกดไฟเราต้องเอื้อมมาตรงนี้นิดหน่อยแล้วก็กดเปลี่ยน
โอ้สีแดงสวยเลยโอ้สวยมาก
สวยเลยใช่ไหม
หูเวอร์ไปเนี่ย
ก็จะมีสีแดง มันจะมีหลายเฉดเฉดสีมาก สีเขียว อ่า สีฟ้า แล้วก็มันจะมีแยกเฉดมาอีก
อ่า
ฟ้าแบบนี้ สีม่วง อ่า สีชมพูหน่อยหน่อย
อ่า
สีฟ้าแบบพาสเทล อะไรประมาณนี้ นีออน สีเหลือง
โอ้อันนี้ก็สวยเอ้ยไม่เคยเปิดสีเหลืองเลยอ่ะ
เออ สีเหลืองดู เออ ดูแบบส้มๆเนาะ อันนี้ก็ดูแบบส้มๆเลยเนาะ นี่ อันนี้ส้มเลยสวยอยู่นะ
อืม
นอกจากนี้ยังจะมีโหมด music ด้วย ตามจังหวะเพลง อ๋อ ต้องมากดฝั่งนี้
ไหนอ๋อมันตามเสียงตบมือเราเลยเหรอ
ตามเสียงพูดก็ได้แบบอาอา
อ่า <laughs> ตลกอ่ะปวดหัวไปหน่อยมันกระพริบเร็วเกิน
อันนี้ไม่ได้ใช้จริงนะฮะ โหมดนี้ไม่ได้ใช้ แล้วก็จะมีโหมด jump นี่มันจะสับแบบเร็วๆ หรือว่าโหมด fade อันนี้ผมชอบโหมด fade ไอ้ที่เห็นว่ามันสลับเร็วนะ เราสามารถมันจะมีปุ่ม quick กับ slow
อ่า
อันอันนี้น่าอยู่ quick อยู่ พอเราปรับ slow นะทุกคนกดไปเรื่อยๆ ดูนะ มันจะละมุนมากเลยมันจะค่อยๆเปลี่ยนจากสีแดง ไปเป็นสี
สีอะไรอันนี้ก็ละมุนเกิน
อันนี้น่าจะ slow เกินไป
กำลังเปลี่ยนแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงเขียว
อ่าอาจจะต้อง quick ขึ้นมาอีกสองขั้นอ่ามันน่าจะแบบว่า seamless กว่านี้ นี่สีเขียว แล้วมันก็จะ fade ไปเรื่อยๆ ว่าเป็นเป็นสีอื่นไปเรื่อยๆเนาะ
อ่าอันนี้ก็ทำแสงเสร็จแล้ว
เราก็จะมี ใช่แล้วก็จะมีโหมด flash
ไหนคืออะไรอ่ะ
flash คืออะไร ก็จะแบบป้าม
อ๋อ
สมมุติว่าเราเล่น
นี่ไง
ดี แอนด์ ดี อยู่ เอ็ดดี้ตรงคำตรงนี้ชุบป้ามเออประมาณนี้แต่ว่าไม่ได้ใช้ <laughs> เอาจริงๆอันนี้โหมดปกติที่เราใช้ก็จะเป็นโหมดสี static นี่แหละก็คือสี
กับสีนั้นก็คือสีนั้นเลย
สีนั้นก็คือสีนั้นเลย สมมติสีแดงก็สีแดงเลยอะไรประมาณนี้เนาะ
อ่าเราโชว์สีแดงดีกว่าสีแดงสวย
อ่ะแล้วมันก็ปรับระดับสีได้ด้วยว่าแบบเออความความเข้มความสว่างอ่าสว่างน้อยสว่างมากสว่างกลางสว่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโหมดสีขาวแน่นอน
สว่าง
ก็หมดไปแล้วกับสีของโต๊ะของเรานะครับผม
ใช่ แล้วโต๊ะของเราก็จะเป็นกำมะหยี่เป็นผ้ากำมะหยี่นะทุกคน
อ่าแต่ว่าคำถามที่หลายคนน่าจะอยากรู้ก็คือ ขนาดของโต๊ะเนี่ยมันเท่าไหร่
อ่า
ความจริงแล้วขนาดของโต๊ะอ่ะแล้วแต่พื้นที่ของบ้านเรา
อืม
เราเวลาเราซื้อใช่ไหมผมแนะนำให้เซตขนาดหลุม ไม่ดูขนาดโต๊ะทั้งหมด เพราะว่าโต๊ะทั้งหมดอะยังไงมันเลยมาละ
อืม
เราเวลาเราบอกช่างว่า เอ้ยเวลาเราจะซื้อเราบอกช่างว่าโอเคครับ สั่งทำขอความยาวของหลุมอะประมาณนี้ ความกว้างประมาณนี้
อืม
เพื่อที่เวลาแบบว่าสมมติเราสั่งโต๊ะจริงมา ถ้าเราบอกไซส์หนึ่งไป สมมติเราบอกว่าสองร้อยคูณหนึ่งร้อยมันล่นเข้าไปอีกนะ เพราะว่าอย่าลืมว่าตรงมีขอบตรงนี้ด้วย
ใช่
หลุมเนี่ยสำคัญ หลุมเนี่ยมันปรับระดับความลึกได้ว่าแบบเออเราอยากได้ลึกเยอะลึกน้อยอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งปกติแล้วผมก็ให้ร้านปรับเลยว่าเออเอาลึกประมาณนี้ เอาเท่าที่แบบว่าเออใช้งานดีอะไรเงี้ยก็ตามนั้นไป โต๊ะของผมผมเช็คมาละ หลุมเนี่ยที่ผมเอาคือหนึ่งร้อยหกสิบเซน
อืม
คูณหนึ่งร้อยเซนอ่ะมันก็จะมีความกว้างความยาวที่แบบว่าพอดีเนาะส่วนใหญ่แล้วอะแปดสิบถึงเก้าสิบเซนเนี่ยเป็นขนาดที่ดีสำหรับแบบว่าแนวยาว เพราะว่าบางเกมเนี่ยกระดานใช้ที่ค่อนข้างเยอะ บางครั้งโต๊ะเล็กเกินอย่างเงี้ยมันวางไม่พออะแล้วยิ่งถ้าเราเล่นหลายคนเนี่ยมันจะเต็มโต๊ะเกินไป แต่ว่าพอเป็นหนึ่งร้อยเซนเนี่ยผมเอาชัวร์ๆเลยไง คือขั้นต่ำอะผมว่าควรแปดสิบถึงเก้าสิบเซนอย่างที่แบบว่าคุณบอกกับนอยเขาเคยแนะนำบอร์ดเกมเหมือนกัน สามารถไปดูได้เหมือนกัน แต่ผมของผมเนี่ยจะทำเป็นหนึ่งร้อยเซนซึ่งความจริงแล้วมันจะไม่ถึงหนึ่งร้อยมันจะแบบเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด
อืม
ก็ใกล้เคียงใกล้เคียงก็ได้อยู่ ส่วนตรงนี้จะยาวหนึ่งร้อยหกสิบเซนก็พอดีกับการใช้การนั่งสองคนคนละสองฝั่ง ฝั่งละสองคน <laughs> คนละสองฝั่งฝั่งละสองคนฝั่งนี้กับฝั่งนู้นเนาะความยาวของโต๊ะทั้งหมดเนี่ยคือหนึ่งร้อยแปดสิบเซนคูณหนึ่งร้อยยี่สิบเซนเห็นไหมที่ผมบอกว่าเวลาซื้อโต๊ะเนี่ยต้องดูหลุม วัดที่หลุมก่อน ส่วนข้างๆโต๊ะยังไงมันก็ลดออกมาอยู่ละเราก็ดูว่าเออมันใส่กับบ้านเราได้หรือเปล่า ถ้าพื้นที่พอก็ได้ไฟไฟ แอล อี ดี ผมเช็คราคามาแล้ว สองพันห้าร้อย ถ้าจะเอา อาร์ จี บี แบบนี้เนาะแบบเปลี่ยนสีได้ ต่อไปอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เสริมที่มีกับโต๊ะนี้คือมีเยอะมาก ต้องไปถามร้านว่ามีแบบไหนบ้าง คือร้านก็มีรูปให้ เรามาเริ่มจากซ้ายไปขวา หลุมเลเซอร์แบบนี้เป็นการเลเซอร์ลงไปเนาะ
อืม
อ่า หลุมเลเซอร์บาทแบบแบบนี้หกร้อยห้าสิบบาท คว้านหลุมสี่ฝั่ง แล้วก็จะมีหลุมเล็กอันนี้ด้วย
อ๋อ
อ่า หลุมเล็กอันนี้น่าจะ อ๋อ เหมือนน่าจะเป็นเซตคู่นี้หกร้อยห้าสิบบาท
อ๋อคู่นี้หกร้อยห้าสิบ
อืม แล้วก็มีคว้านหลุมช่องเก็บของ นี่ดู
นี่
ข้างในก็จะเก็บของได้ อันเนี้ย
เช่นเก็บไฟ
อ่า เก็บรีโมทไฟ ช่องเนี้ยก็จะอันละห้าร้อย อ่า ก็จะมีสี่ช่องก็
อ๋อ
สองพัน เนาะ ต่อไปสิ่งที่สำคัญเลยที่คนทอยลูกเต๋าต้องมี
ไฮไลท์ของเรา
นี่
และนี่ไฮไลท์ของเราก็คือ เอ๊
นี่ ช่องทอยเต่านะฮะ
ไหนที่รักทำโชว์ดิที่รักทำโชว์ดินะนี่
เราจะได้ทอยเต่ากันแบบ
จริงแล้วคือแบบพอมีหลุมมันก็ดีนะไม่ต้องกลัวลูกเต่าแบบว่าตกพื้นอ่ะเพราะว่าเราอ่ะตกพื้นบ่อยมาก
ตรงกลางเลย กระเด็นออกพระ จริง ลูกเต๋าชอบตกของ พอเป็นเล่นเกมชอบตก นี่ก็คือ
เวลาเราเล่นแบบจริงจังอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อันนี้ก็จะกันของหายด้วย ถ้าของหายอ่ะ มาเช็คโต๊ะก่อนเลยว่า
จริงอยู่ในโต๊ะไหม
อ่า ส่วนฝั่งนี้ก็เหมือนกัน
อ่า
ไม่มีอะไรแตกต่างกัน ก็คือทำ
ใช่ เหมือนกัน
สำหรับคนละอันนั่นแหละ
อืม
ก็ทำสี่ฝั่ง
อืม
ตอนแรกจะบอกว่าทุกคนต้องระวังเรื่องการทำไฟ แอล อี ดี ใช่ไหม
อืม
ตรงโต๊ะเนี้ยฝั่งนี้จะบางกว่าฝั่งนู้น
อืม
เนื่องจากว่าต้องมีช่องใส่รีโมทไฟระบบไฟต่างๆฉะนั้นฝั่งเนี้ยมันจะมันจะโยกเยกได้ถ้าเรา
อืม ไม่ค่อยแข็งแรง
เอ่อถ้าไม่ค่อยแข็งแรงถ้าเราใส่ของหนักเกินไป
อืม
ซึ่งตรงเนี้ยผมก็ใส่แค่ฝั่งนี้ แล้วฝั่งเนี้ยที่แข็งแรงอ่ะเราจะสามารถใส่จอคอมได้ อันนี้ก็สั่งทำมาเหมือนกัน ร้านเดียวกันเลยก็คือทำได้เหมือนกัน
อืม
อันนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทถูกนะ ถือว่าไม่แพงนะ
อ๋อถือว่าไม่แพงเลย
มีสองอัน แต่ว่าเอามาแค่อันเดียว เพราะว่าฝั่งเนี้ยที่ผมใช้ก็คือตัวนี้ ถาดอุปกรณ์แบบนี้
ใช่
ไอ้ตัวเนี้ยเนื่องจากว่าไอ้ฝั่งเนี้ยที่ผมบอก
สามารถถอดได้ไหม
ถอดได้นี่ดึงออกมาได้เลย
นี่
เนื่องจากว่าที่ผมบอกไปว่าไอ้ฝั่งเนี้ยเนื่องจากว่ามันมีไฟเนาะทำให้ตรงนี้มันบาง เวลาผมวางไปเนี่ยมันจะเห็นไหมมันจะอันนี้ข้อเสียคือมันจะ drop ลงแบบนี้ ถ้าเราวางของเนี่ยมันอาจจะแบบดันจนไม้หักได้ แต่ว่าเวลาวางของก็ต้องระวัง นี่ก็คืออีกข้อหนึ่งที่ต้องพิจารณา ถ้ามาตรงกลางๆเนี่ยมันจะดีขึ้นหน่อย เห็นไหมมันจะแข็งแรงขึ้นนิดนึง นี่คือข้อเสียของการทำไฟ
อืม
ถ้าใครรู้สึกว่าไฟไม่จำเป็นหรือว่าไม่ได้ใช้ไฟอะไรเยอะขนาดนั้นอ่ะ ก็ไม่ต้องทำไฟดีกว่า ต่อมาถาดอันนี้ ถาดอันนี้ใส่อะไรก็ได้เลย ปกติแล้วผมจะเอาไว้ใส่บอร์ดเกมเลยใช่
วางโทรศัพท์
เวลามาเล่นเกมวางโทรศัพท์ วางอันนู้น component เกมที่แบบว่าเออ
เพื่อนใครคะเพื่อนมาเล่นบอร์ดเกมแล้วติดโทรศัพท์ไม่อินกับเกมให้วางไว้เลยนี่
วางไว้ตรงนี้
จะได้อินกับเกมมากขึ้น
<laughs> อ่ะหลักๆโต๊ะก็จะประมาณนี้ แล้วรวมทั้งหมดอะประมาณ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อย บาท ไม้ที่เราใช้ของโต๊ะนี้ก็คือไม้เพลาโลเนียนะครับผม ใครที่อยากได้สีไม้ประมาณนี้ ผมว่าอยากได้สีอ่อนๆ ไม่เอาเข้มมาก ไม่เอาแบบว่าเข้มเกินไปอะมันจะดูไม่ค่อยเข้า มันจะดูไม่ค่อยสว่าง ผมเลยเลือกไม้เพลาโลเนีย ซึ่งมีสีแบบนี้ เหมือนจะมีสองสีถ้าผมจำไม่ผิด เออ มันก็ดีนะ ซึ่งตัววัสดุไม้เนี่ยที่ผมชอบนะคือความเบาของโต๊ะ เวลาเราโยกไปไหนอ่ะ คือเวลาเราขยับมันขยับง่ายมาก เวลาเราต้องการเลื่อนพื้นที่อย่างเงี้ย มันเบา แล้วก็ไม่ได้แบบรู้สึกโยกเยกนะ ใช่ไหม
ไม่โยกเยก
ไม่โยกเยก แล้วคือมันรับน้ำหนักของคอมเนี่ยจอคอมได้
มั่นคงแบบได้อยู่อะ
ไอ้ที่ที่ผมอะของทุกคนอาจจะไม่เหมือนของผม เพราะว่าผมเนี่ยทำ YouTube ด้วยไง ก็เลยมีการแบบว่า เออ ตั้งจอคอม live stream อะไรอย่างเงี้ย ถ้าถ้ามีเวลาว่างก็กดติดตามแล้วเข้ามาดูได้นะครับ <laughs> ก็จะมีพูดเกี่ยวกับบอร์ดเกมเรื่อยๆทุกอย่างเลยเนาะจะเข้ามาถามเรื่องโต๊ะก็ได้ ถ้าแบบในคลิปนี้ไม่ครอบคลุม โอเค อันนั้นก็จะหมดไปแล้ว นี่ก็คือรับรับรับได้ไม่มีปัญหา คือโต๊ะโอเคนะเทียให้กี่เต็มสิบ
เก้า
เก้าเต็มสิบเหรอ
อืม
อ๋อ ลืมพูดเรื่องนี้ไป เวลาเราเจอตำหนิหรือว่าอะไรของโต๊ะเนี่ย คือของผมเนี่ยจะมีตำหนิตรงที่อย่างที่ผมบอกไปนะ ตรงเนี้ยเขาคว้านออกใช่ไหมเอ้ยเขาต้องทำไฟเขาเลยคว้านตรงเนี้ยบาง
อืม
ปัญหาก็คือไอ้ตรงเนี้ย วันแรกที่ผมได้มาเลยนะมันโยกมันโยกแบบจะหลุดแล้วอ่ะ
อืม
ก็เลย
เนี่ยตรงเนี้ยมันแบบมันเปิดมันเปิดก็คือตรงนี้มันไม่มันไม่แข็งแรง
อืมถ้า ถ้าสังเกตดีๆยังเห็นรอยอยู่เลยนะ
ใช่
แล้วก็ไอตัวไฟเนี่ยมันเพิ่มกรอบออกมาอีกนะถ้าใครทำไฟมันจะเพิ่มกรอบมานิดนึงเห็นไหม
อ๋อ
อ่าตัวเนี้ยไม่ใช่ไม่ใช่ตัวเดียวกับโต๊ะนะถ้าเราสั่งโต๊ะแบบไม่มีไฟจะไม่มีช่องนี้ซึ่งไอช่องเนี้ยต้องระวังเพราะว่า
กินพื้นที่เหรอ
มันมันแบบ
อ๋อมันไม่ค่อยมันมันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่
มันไม่ค่อยมั่นคงเวลาเราทับไปอย่างเงี้ย เห็นไหมเกิดเสียง
อ่า
เกิดเสียงแบบเอียดเอียดอัดอัดหน่อยเวลาเราเล่นเราก็ต้องระวังเพราะว่าเราอัดคลิปไงแต่ว่าถ้าคนปกติก็เนี่ย
แต่ว่ายังไม่ได้เกิดอาการบวมหรืออะไรนะเพราะว่าเราไม่ได้ทำน้ำหก
ยิ่งตรงเนี้ย ยังไม่มีการบวมไม้ยังไม่มีการอะไรเกิดขึ้นแล้วพอแล้วไอ้ไม้ตรงเนี้ยไอ้วันที่ผมได้มาเนี่ยคือมันมี เหล็กอะแหลมๆอะทิ่มออกมาจาก ไอ้ตรงเนี้ย
อ่าใช่เขาเก็บงานไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่
เวลาเราเอามือไปวางใช่ไหมมันเจ็บมันเหมือนมันแทงอะเออแต่ถ้าเราเอาขูดอย่างเงี้ยมันบาดแน่นอน
บาดมันจะบาด ใช่
ซึ่งก็ติดต่อไปร้านทันที ร้านก็มาไวอยู่นะ
อืม
ก็แบบแป๊บเดียวก็มาแก้ไขให้ขัดเงาให้ใหม่ติดกาวอะไรเงี้ยให้ใหม่แบบว่าทำให้มันมั่นคง
ใช่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลย
ฉะนั้นเวลาเราสั่งทำโต๊ะไม้กับร้านเนี่ยไปเนี่ย เราต้องเช็คสินค้าให้ดีก่อนด้วย
ใช่
วันที่มาส่งเนี่ยเหมือนจะลืมส่งอันนี้มาด้วย
อืม
เออเราก็ต้องแบบว่าเออก่อนที่เขาจะมาส่งบอกว่าให้เช็คของให้ละเอียดหน่อยนะคะเพราะว่าแบบว่าจะได้ไม่ต้องมาหลายรอบไม่ได้เสียเวลาของเขาไม่เสียเวลาของเราด้วยเช็คสภาพโต๊ะว่าเออกาวทุกที่ติดดีไหมติดดียังอะไรประมาณนี้แล้วก็ โต๊ะที่ออกมาเนี่ยจะได้เป็นประมาณไหนให้แบบว่าเราต้องดูดีๆด้วยว่า
ถ่ายรูปก่อนส่งอะไรอย่างนี้
เออถ่ายรูปก่อนส่งรบกวนเช็คงานก่อนส่งเพราะว่าถ้ามาแล้วมีปัญหาเนี่ยมันมันเสียเวลาทั้งเขาและทันและเราไงหลักๆก็จะประมาณนี้โต๊ะบอร์ดเกมที่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะสั่งร้านนี้ผมรู้สึกว่าราคาถือว่าโอเคเลยนะ คือของผมอะถ้าไม้แพงหน่อยมันจะสีแบบเนี้ย หรือว่าวัสดุเนี่ยมันก็จะมีราคาที่แพงขึ้นมากว่าปกติ
อืม
ซึ่งความจริงอะงบ สองหมื่น หรือว่า สองหมื่น นิดๆอะก็สามารถซื้อตัวบอร์ดเกมประมาณนี้ได้แล้ว แต่ว่าของผม accessory เยอะไงก็เลยแบบว่าเออมันอาจจะแบบ สามหมื่น กว่านิด
อืมลองตัดความที่รู้สึกว่าไม่จำเป็นออก
ๆอืมแต่โดยรวม
เพื่อประหยัดงบก็ได้
โดยรวมรู้สึกไม่แพง
อืม
สามหมื่น กว่าก็โอเค ใช้งานได้ดี เราแบบว่านั่งเล่นเกมสบายสองคนนั่งฝั่งนี้มีฐานทอตาตรงกลางโอเคเลยสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปแล้วใครที่แบบว่าชอบคอนเทนต์อะไรแบบนี้เกี่ยวกับบอร์ดเกมหรือว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับบอร์ดเกมสามารถติดตามช่อง Panda and Boardgames ได้ครับผมแล้วก็เราก็จะมีไลฟ์สดกันประจำแล้วก็มี Open Chat ด้วยนะเข้าไปจอยกันได้เพื่อมาพูดคุยกันได้เรื่องบอร์ดเกมหรือว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่เราเป็นกลุ่มที่ active มากคุยกันทุกวันเลยใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้ไปดูเราทำตู้บอร์ดเกมใหม่เนี่ยคืออันนี้คือห้องใหม่เรานะนี่ไม่ใช่ห้องเก่าห้องใหม่เราสามารถไปดูกันได้ในคลิปที่แล้ว
ใช่มีเยอะกว่านี้นะไม่อยากแพนไปไปดูคลิปนั้นเอาเลย
มีเยอะมาก ไปดูคลิปนั้นเอาเลยให้ดูเลยว่าความจริงเกมทั้งหมดเนี้ยยังไม่หมดยังไม่หมดเลยนะความจริงตู้เต็มก่อนตู้ไม่พอไปดูกันอีกทีคลิปนู้นได้ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้ากับบอร์ดเกมด้วยนะครับผมแล้วเราจะเจอกันอีกทีในคลิปหน้านะบ๊ายบาย